ก็สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เราจะมาทำตับหมูหวานๆแซ่บๆกันนะครับ ก็มาซอยนะครับ ชอบชิ้นขนาดไหนก็ซอยตามที่เราชอบนะครับ นี่ครับ แบบหวานๆสดๆนะครับ ผมชอบชิ้นใหญ่ๆหน่อยนึงครับ ชิ้นนี้แบบคล้ายๆลูกเต๋าเนาะ นี่ครับ ไม่รู้4 คูณ 4หรือคูณ 8นะครับ ซอยหอมผักชีลงไปครับเครื่องอะไรที่เราชอบนะครับ ใส่ลงไปครับ ดับคาว หลังจากนั้นเราตับใส่ลงไปครับ ตับนี้เราลวกน้ำร้อนนะครับนี่ครับ ผมก็จะใช้น้ำส้มเทลงไปครับเพื่อดับกลิ่นคาวหน่อยครับ เพราะเราทำกึ่งดิบกึ่งสุกนะครับทุกคน นะครับ เพื่อความสะอาดครับเน้น นี่ครับเราล้างสะอาดนะครับ เดี๋ยวรินน้ำอีกสักน้ำหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราบีบมะนาวใส่ไปเลยครับนี่ขั้นตอนจะปรุงแล้วนะครับ มะนาวก่อนนะครับทุกคน คนไหนชอบเปรี้ยวมากใส่ไปเลยครับผมใส่ลูกหนึ่งนะครับ ตับหวานนี่เราผ่านกรรมวิธีสะอาดแล้วนะครับ ตอนนี้เราใส่เครื่องลงไปครับ ใส่ข้าวคั่วก่อนนะครับ เยอะๆครับ หลังจากนั้นใส่ปุ๋ยนะครับนี่ปุ๋ย ผงชูรสนะครับ หลังจากนั้นเราใส่ โอ้ พริกป่นเราแค่เปิดไม่ออกนะครับมือผมลื่นนะครับ พริกป่น หอมๆนะครับคนไหนชอบเผ็ดมากใส่ลงไปครับนี่ครับ หอมมากนะครับ หลังจากนั้นใส่ น้ำปลานะครับทุกคน อย่ามากเดี๋ยวเค็มนะครับ อะไรที่อร่อยใส่ลงไปครับ เพิ่มความนัวอีกหน่อยครับ รสดีนะครับ ใส่เครื่องลงไปครับ นี่ครับที่เราซอยไว้นะครับ โคเลให้เข้ากันครับคนให้เข้ากันเลยครับ ตับที่เราได้มาจากร้านนะครับผมแนะนำให้กินสุกๆสักหน่อยนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ฆ่าสด นะครับ ถ้าสดนี่สามารถ ยำแบบหวานๆได้เลยครับ เข้ากันดีแล้วครับ เทใส่จานครับ นี่ครับยำตับหวานแซ่บๆของเรานะครับ แซ่บแน่นอนครับทุกคน มาเลยครับผักเราก็มีหลายเมนูครับ ก็สวัสดี FC ในไทยและต่างแดนนะครับที่มาติดตามประสงค์ Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับฝากสักหน่อยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณมากนะครับมารับทานด้วยกันครับแซ่บๆนะครับ ขอจวดสักหน่อยนะครับ ผักก็มีเช่นเคยครับทุกคน ผักอันนี้หอมมากครับ ก็จะมีผักกะหล่ำแก้มด้วยครับ ผักชะอมนะครับหรือผักขาครับภาคอีสาน ภาคเหนือเรียกผักละนะครับ ผักกุเลิศก็มีครับผักนางเลิศนะครับ ผมหั่นแบบชิ้นใหญ่ครับ ข้าวสวยร้อนๆ วันนี้อากาศค่อนข้างดีหน่อยครับฝนตกไปนิดนึง ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ใบชะพูนะครับหรือผักนางเลิศ ชิ้นใหญ่ครับ <coughs> ใบสวยๆครับ คำโอโอะแล้วครับ คำใหญ่ครับคำนี้ จะใหญ่กับปากผมหรือเปล่าครับใส่ไปเลยครับ เวลาก็จะมาไล่ครับเดี๋ยวทำคลิปยาวเกินไปพี่น้องอาจจะไม่รับชมอีกครับ คลิปผมถ่ายไปตรงครับไม่มีการตัดต่อครับมือใหม่ครับ ไปทำกินดูครับพี่น้องแซ่บ ถ้าทำแบบสูตรทางเหนือยิ่งหอมกว่านี้ครับ ข่าตะไคร้กับกระเทียมนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนิดหน่อย ผมจะทำคลิปให้จบก็เดี๋ยวจะยาวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่สักคำนึงก่อน เหมือนห่อเมี่ยงครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ แซ่บมากครับเมนูนี้ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ